โอเคครับผม สวัสดีครับผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาสร้างบ้านอีกเช่นเคยผมนะ ซึ่งบ้านในวันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านของเอ่อซุนโกคูหรือว่าโงกุลหรือคาคารอตนั่นแหละครับอ่าจากเรื่องดราก้อนบอลนะเออดราก้อนบอลทุกภาคกันแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Z อ่าซูเปอร์หรือ จี ที นะอ่าก็เป็นบ้านแบบนี้แหละเอา นั่นแหละครับ ซึ่งบ้านมาในวันนี้ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป โอเคครับผมนะก็สิ่งของที่ใช้ในการสร้างก็จะมีตามด้านล่างนี้เลยครับผมก็จะมีอ่าบล็อกควอตบันไดควอตแล้วก็ slab quartz แล้วก็กระจกแผ่นสีฟ้านะครับ แล้วก็ red nether brick slab นะ แล้วก็แคมป์ไฟนะครับ แล้วก็ประตูประตูนี้ผมจะใช้เป็นไม้ spruce แล้วกันนะอ่าแล้วก็ oak wood ครับที่เอาบล็อกไม้ที่เป็นอย่างเงี้ยมานะ เออผมทำไมได้ยินเสียงสเกลวะ <laughs> เออผมคิดว่าข้างล่างน่าจะมี dungeon แน่นอนนะครับ แล้วก็ อ่า slab ไม้น้ำตาล เออ นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันก่อนครับ อ่า เราจะเริ่มสร้างจากตรง อ่า ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เราเริ่มสร้าง เอ่อ บ้านที่เป็น วงกลมก่อนนะ เออ แต่ไมน์คราฟเป็นสี่เหลี่ยมครับ <laughs> ช่างมัน <laughs> นะครับผม อ่ะ เรานับจากนี้ครับ อ่ะ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า วางห้าบล็อกอย่างนี้นะครับผม เออ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ครับผม นี่ วางบล็อกเฉียงมานะ อ่าสองบล็อกนะครับผม อ่า แล้วก็ นับ นับไปห้านะ อ่า เอ่อ อันนี้ได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ครับ แล้วก็วางเฉียงเหมือนเดิมนะ สองบล็อก แล้วก็ ไปอีกห้าครับ อันนี้ก็ได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะ อ่า แล้วนี้ก็ วางปึ๊บปึ๊บ ชนกันเลยครับ ให้มันชนกันเลย นี่ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็สูงขึ้นมา สามบล็อกนะ ก็ <coughs> สามบล็อกยังไงก็นี่ครับข้างล่างหนึ่งสองสามนี่ครับอ่านับจากข้างล่างนะ โอเคครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ แล้วก็จะวางสแลบนะครับผม นี่ สแลบ อ่า ยืดออกมา ปึ๊บ <coughs> วันนี้เสียงผมแหบเหมือนเดิมครับ <laughs> ทำไมช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเสียงแหบตลอดเลยครับ เออ <coughs> ผมก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็วางสแลบยืดออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่วางอย่างนี้ครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ อ่า นี่ครับ แล้วก็ยืดออกมาอีกบล็อกหนึ่งนะ อ่า อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งอ่ะ แล้วก็ยืดออกมาด้วย แล้วก็อันสุดท้ายครับ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดทั้งหมดเลย ปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะ อ่า ก็จะเป็นแบบบ้านทรงแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะวางประตูนะ อ่า วางประตูเราก็จะวางอย่างนี้ครับ นี่วางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาบันไดมาวางแบบนี้ครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะต่อไปก็เอานี้ Nether Slab เออ วางทุบ ทุบตรงนี้ครับ นี่ตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็วางแทนครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็วางไป วางไปเลยครับ นี่ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะทุบตรงนี้ออกนะ ปึ๊บ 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 อ่า แล้วก็วางบันไดแทนครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทุบตรงข้างล่างออก แล้วก็วางบล็อกข้างในแบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็วางกระจกไปเลยครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ โอ้ย เสียงหลง <laughs> เสียงหลง <laughs> โถ่เอ้ย อ่า แล้วก็วางสแลบเพิ่มตรงนี้ สองบล็อกนะ ก็จะกลายเป็นบล็อกอย่างนี้ครับ แล้วเราก็วางแคมป์ไฟแบบนี้นะครับ มันก็จะแบบเหมือนนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าใครจะแบบ เออ อยากให้มันเนียนๆหน่อยก็ ก็ ก็เอา trapdoor มานะ นี่ trapdoor อันนี้ครับ นี่อันนี้นะ แล้วก็วางใส่แคมป์ไฟเลย นี่อย่างนี้นะครับ เออ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เออ มันก็จะดูแบบสูงขึ้นมานิดนึง เออ ก็ใครจะวางก็ไม่วางก็แล้วแต่นะครับ เออ โอเค ต่อไปแล้วก็จะทำแบบตัวบ้านเนี่ย เป็นตัว L นะ เนี่ย เนี่ย เออ จากตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคครับ มา ผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ไปกินน้ำมาครับ เออ คอ คอแห้งนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ อ่า ตัวบ้านนะครับ เออ เราก็วางบล็อกไม้ตรงนี้ครับ นี่ ปึ๊บ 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 ขึ้นมาอย่างนี้นะ อ่า ก็วางเนี่ย มุมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็วางสแลบ อันนี้มาหนึ่งอัน แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ครับ แล้วก็วางสแลบข้างบนแบบนี้นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ เอาวางผิดบล็อก โอเค อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็วางบล็อกไม้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บ เป็นอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นลายแบบนี้นะ อ่า จากนั้นครับ เราก็เหมือนเดิมครับ วางสแลบ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ วางสแลบเหมือนเดิม นี่ อย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปก็เราก็วางสแลบมา ห้า หก เจ็ด เจ็ดบล็อกนะ เออ วางมาเจ็ดบล็อกนะครับผม ให้ ให้ อุ้ย <laughs> ให้สแลบมันตรงกับตรงมุมนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็วางบล็อกไม้ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาสี่บล็อกนะครับ อันนี้ก็วางมาสแลบวางมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบล็อกนะครับ แล้วก็บล็อกไม้ขึ้นมาสี่บล็อก อย่างนี้ แล้วก็วางสแลบข้างบน แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแก้แบบนี้แบบ <laughs> โอ้ หลงทุบ หลงทุบ อ่ะ ผมหลงทุบครับ โอเค เออ ผมลืมบอกนะครับผม ใครจะเปลี่ยนกระจกสีนี้ก็ได้นะ เออ จะเป็นกระจกใสก็ได้ผมไม่ว่านะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะทำเลยนะครับ จากนั้นก็ผมก็เราก็วางสแลบยาวไปทางนู้นนะครับ สิบสอง วัด วางไปเลยครับ สิบสองบล็อกอันนี้ก็ได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ้ย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แบบนี้เลยนะครับ อ่า มันก็จะตรงกับบล็อกนี้นะครับ นี่บล็อกนี้เลยนะครับ แล้วก็วางบล็อกไม้ขึ้นมาอีก สี่บล็อก อย่างนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็วางบล็อกไม้ตรง เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว วางตรงนี้มาห้า เออ แล้วก็วางบล็อกไม้ตรงนี้ อุ้ย วางบล็อกไม้ไม่ใช่วางประตูไว้บ้า อ่ะ แล้วก็วาง ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอเค จากนั้นครับ แล้วก็ อ่า เอาบล็อกคอนกรีตนะครับ นี่บล็อกคอนกรีตสีขาวนะครับ มาแทนแคมไฟก็ได้ เออ วางรอบๆตัวบ้านครับ นี่วางรอบๆอย่างนี้เลย วางไปเลยครับ รอบๆตัวบ้านเลย ปึ๊บ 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 <coughs> วางรอบๆไป โอเค แล้วก็วางข้างบนตรงนี้ด้วยครับ นี่ แบบนี้นะ อ่า ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เออ จากนั้นครับ เราก็วางตรงนี้สูงอีกสองบล็อกก็จะกลายเป็นสามนะ อ่า ขึ้นมาเลย วางขึ้นมา ตรงนี้เว้นไว้ก่อนครับ อ่า เดี๋ยวค่อยวางนะ ก็วางอันนี้สูงสี่บล็อกนะครับ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะ เอ่อ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้วางบล็อกเดียวพอ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปวิธีการต่อไปกันเลยครับ โอเคผมนะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำหลังคาบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำจากตรงนี้นะ อ่า <coughs> โอเค แล้วก็วางบล็อกคอนกรีตสามบล็อกตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนึง เดี๋ยววางสแลบตรงนี้ก่อน วางตรงนี้ไป วางข้างบนไปครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เออ ผมลืมวาง โทษ โทษ <laughs> โทษที อันนี้ก็ยืดออกมานะ อ่า ยืดออกมานะครับ แล้วก็วางตรงนี้เพิ่ม อ่า อันนี้ด้วย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปหนึ่งหนึ่ง ฮะ อ๋อ ว่าอยู่ทำไมเดินไม่ได้ ชนต้นไม้ไอ้บ้า นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นครับ แล้วให้เรา อ่า วางอย่างนี้ขึ้นมา อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว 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 บล็อกคอนกรีตผมว่าผมวางผิดแน่เลยวะ <laughs> เออ โอเค บล็อกคอนกรีตต้องวางตรงนี้ นี่ แบบนี้ครับ เออ ผมวางผิด ผมขอโทษ <laughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็วางแบบนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนการทำหลังคานะ อ่า ง่ายๆครับ ง่ายๆ ปึ๊บ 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 นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ อุ้ย เดี๋ยว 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 อ่ะ โอเคครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เออ จากนั้นก็อันนี้ก็วางยาวไป ปึ๊บ นะ วางยาวไปครับ อันนี้ก็ยืดออกมา อันนี้ด้วย ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็วางเหมือนเดิมเหมือนด้านนู้นเป๊ะเลยครับ อ่า เหมือนบ้าน เหมือน เหมือนบ้าน <laughs> เหมือนด้านนู้นเลย นี่ก็วางบล็อกคอนกรีต แล้วก็วางนี้ไป นี่ แบบนี้ครับ อ่า ก็จะเหมือนกันกับด้านนู้นนะ อ่า ด้านนู้นเลยครับ จากนั้นเราก็วางตรงนี้อีก วางเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ขึ้นมา ปึ๊บ เป็นหลังคา ขนาดผมสร้างเองผมยังงงเลยเนี่ย <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ ต่อไปก็วางให้มันติดกันเลยครับ ให้มันแบบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมวาง เออว่ะ เออ อย่าลืมเอาบล็อก ไอ้บล็อกอันนี้มาด้วยนะ บล็อกไม้สีน้ำเนี่ย น้ำตาลนะครับ นี่วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็วางมาเลย ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็ด้วยครับ จะได้ไม่ต้องวางสแลบยากๆนะ เออ วางบล็อกไม้ไปเลย เพราะว่าบล็อกไม้ เอ้ย บล็อกสแลบมันวางสองอัน แล้วก็มันก็กลายเป็นบล็อกไม้อะนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ด้วยครับ อ่า แค่นี้พอนะครับ วาง เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ นี่เว้นบล็อกเดียวก็พอครับ อ่า อันนี้ก็วางมาเลย ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ด้วย โอเคครับ ต่อไปเราก็จะวางสแลบกันแล้วนะ อ่า วางสแลบก็วางไปเลยครับ ต่อกันไปเลย นี่ อันนี้ อันนี้ก็ปิดตรงนี้ไปเลยครับ ส่วนตรงนี้ครับ เราจะไม่ติดกัน มันจะไม่ติดกันนะ อ่า แล้วก็วางมาแค่นี้พอนะครับ มาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็วาง อันนี้ก็วางติดกันไป เฮ้ย ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อย่างนี้ อันนี้ก็วางมาอย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้บล็อกไม้ก็วางต่อกันไปเลย ใช่ไหมวะ เออ ว่าใช่ใช่ วางต่อ <laughs> ลืมลืมลืม เออ วางต่อกันไปเลยครับ เสียงซอมบี้ว่ะ ส่วนอันนี้ก็ ปึ๊บ อ่า นี่ก็วาง ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เออ อ่า ส่วนอันนี้ก็วางไป แบบนี้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อย ด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ด้านนี้ครับ เอ่อ โอเค วางสแลบวางดีๆนะ <laughs> เออ อย่าไปวางผิดละ เนี่ยวางผิดก็จะกลายเป็นบล็อกเนี่ย ถ้าเล่นแนวชีวิตรอดนี่แบบ ก็มันมันได้นะ แต่ว่าต้องหาบล็อกควอตกับบล็อกคอนกรีตอะนะครับ อ่า เหลืออันเดียว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปครับเราก็ อ่า เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
It just all goes together nicely, no matter what you kind of do to it. So yeah, that's, that's most of the house actually complete. The house is missing a few details. Number one, we have one window on the uh, back left side of the build here. Um, it's basically just gonna slot right into the middle of the wall, and it's gonna be made out of light blue glass, so it fits rather nicely. I've also opted to add another one to the opposite side over here. Um, I, I don't actually know if there is legitimately one here, but you know, I've, I've added one anyways. And what else does the house have? The house has a, a couple more things, not a load, but a, a couple more things. Um, let's grab the stuff that we need. So we'll need block of quartz, we'll need the stone brick wall, we'll need a little bit of chiseled quartz, we'll need a wooden shovel, any shovel will do actually. Um, we need a post box, oak fence, red concrete, oak trapdoors, and we're also gonna plant a tree, so that's gonna be an oak sapling and some bone meal. So, chimneys. There are three of them, four if you count the, uh, count the igloo. So one of the chimneys has to be on the front right-hand side-ish here, so it's kind of it kind of fades towards the back, and I've opted to place it about here, um, and it's just going to be two rows of block of quartz, kind of like here, a two by two square just before this roof kind of connects, with stone brick wall on top. So it actually wants to be visible from this position. You, you only have to about see the top of the chimney. Roof kind of connects with stone brick wall on top. So it actually wants to be chimney is towards the middle left-ish uh, top of the roof. Um, you, you can line it up if you like with like where the door is here, like if you follow the door back and come all the way up to the almost the top, and if you place some quartz block and some stone brick wall kind of like in this position. These positionings don't have to be perfect, but you know, All the way, uh, up from the ground. It's gonna break through the roof, and it's actually going to be one row higher. That's another thing. I, I should have mentioned that. So, um, the first chimney, as you can see, is the small. It's gonna break through the roof, and it's actually going to be one row taller than that chimney, and the third chimney is taller than that chimney. So they all gradually go one row higher than each other. Um, that's kind of important. Smallest, middle, largest. That's, uh, that's kind of how it goes. There's also a post in front of it. Look, I've just added a tree. So this is the kind of view that you perspective that you would see it from. Three chiseled quartz in front of the main entrance, uh, will look just fine. And there's also a little bit of a path around the build as well. So I'm gonna get fully completed. As you can see what it looks like. But once we've done that, so this, ladies and gentlemen, is what Goku's house should look like once it has been
เสร็จแล้วแค่นี้
format. There's like a little
จบรั่ว
doormat or step up in
โอเคครับผมนะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ต้องใช้สิ่งของตามด้านล่างนี้นะครับผมก็จะมีบล็อกคอนกรีตสีขาว แล้วก็อ่ารั้วหิน อ่าเป็น stone brick นะครับ แล้วก็บล็อกบล็อกควอตแบบเนี้ยเออลายเนี่ยนะครับ แล้วก็อ่า shovel นะครับ แล้วก็รั้วขนแกะสีแดง trapdoor oak sapling แล้วก็ bone meal นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอ่าหลังคากันก่อน โอเค เดี๋ยวเราวางทุบตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้ไปครับ ขึ้นมาสองบล็อกนะ แล้วก็เอานี้วางไปแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะ เออ ต่อไปเราก็จะวางอ่าตรงนี้ครับ ชั้นนี้นะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาแบบนี้ อ่า เอ่อ หรือว่าชั้นเดียวดีวะ อืม เออ ชั้นเดียวนี่แหละครับ ดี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 ต่อไปครับ แล้วก็เดี๋ยว แล้วแต่นะว่าจะวางตรงไหน แล้วแต่เลยครับ ว่าท่านผู้ชมจะวางตรงไหนอะนะ หรือจะไม่วางก็ได้ นี่ อย่างงี้ เออ อ่า ผมว่าสองชั้นนี่แหละ <laughs> นี่ อย่างงี้ครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ อ่า ต่อ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวบ้านนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ครับ วิธีการปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะ เราก็วางต้นไม้อันนึงครับ แล้วก็วางบล็อกแบบนี้นะ สี่ทิศเลยครับ สี่มุม อ่า แล้วก็ทุบตรงกลางออกครับ แล้วก็เอา bone meal ใส่ต้นไม้นะ เออ บางครั้งมันก็อาจแบบ บางครั้งก็ไม่ต้นใหญ่นะ นี่ บางครั้งก็เป็นต้นแบบเนี้ย <laughs> นะครับ เออ บางครั้งก็ต้นใหญ่เลยนะครับ มันก็จะสุ่มไป อ่า ก็ได้ต้นแค่นี้ก็โอเคละ <laughs> นะครับ โอเคละ ต่อไปเราก็จะวาง อ่า บล็อก ไม่ใช่บล็อกอันนี้ดิ บล็อกอันนี้ครับ บล็อกคอร์สอะไร ชิลอะไรเนี่ย วางตรงนี้ครับ เออ แล้วเราก็ทำทางจากประตูเนี่ย นี่ครับ ประตูนี้ครับ เออ ผมลืมบอกทุบตรงนี้ด้วย เออ ถ้าไม่ทุบจะเข้าไปไง <laughs> นะครับ อันนี้ก็ก็ทุบตรงนี้อีกนะครับ อ่า เพื่อเชื่อมต่อกัน อุ้ย เดี๋ยว <laughs> อุ้ย เดี๋ยว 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 เออ เออ เออว่ะ ผมก็ลืมเลย ปะโท ลืมว่าวางตรงนี้ครับ เฮ้ย พลาดได้ไงวะเนี่ย <laughs> อ่า ตรงนี้เราก็วางปิดไปเลย แบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า เออ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยว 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 วางเอนี่ วางอันนี้ไปมั่วเลยก็ได้ครับ ธรรมชาติอะสวยละ วางแบบธรรมชาติไม่ต้องวางแบบ ต้องวางสองบล็อกอะไรเงี้ย เออ อ่ะ แบบนี้ครับ เออ ทางใหญ่ไปปะวะ <laughs> เออ ทางใหญ่ไปปะวะ แป๊บหนึ่ง อ่า เออ แบบนี้แหละนะครับ ดี สวย แบบนี้แหละ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่ง ซึ่งการตกแต่งผมก็จะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่า ใครจะทำตามก็ เออ ไม่ต้องทำตามหรอก เพราะว่าผมจะลัดไปเลยครับ เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมลืม ผมลืม นี่เราจะวางอันนี้ด้วย วาง วาง วางตรงไหนดีวะ อ่า นี่ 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 เอา อันนี้เป็นแบบ เออ ที่มาเอาของเนี่ย แบบเป็นตู้ไปรษณีย์อ่ะ ตู้จดหมายอ่ะ เฮ้ย นี่ แบบนี้ครับ อ่ะ ก็เป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยครับ สำหรับบ้านของซุนโกคู หรือว่าบ้านของพวก เอ่อ ครอบครัวโกคูแฟมิลี่ หรือว่าบ้านของจีจีนั่นเองนะครับ เออ บ้านโกคูแหละนะ โอเคครับผม ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่ง ซึ่งผมตกแต่งเป็นตัวอย่างนะ ก็พูดไปแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมตกแต่งเสร็จแล้วกัน โอเคครับ ไปเจอกันตอนนั้นครับผม ป่าย โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมก็ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว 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 ก่อนที่จะพาเข้าไปดูข้างในก็ดูรอบๆบ้านก่อน ตรงนี้ก็ผมลืมบอกครับให้ทุบเป็นกระจกนะ นี่ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็ด้วย เช่นกันนะ อ่า นี่ก็รอบๆบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพา พาเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ อ่า เปิดตรงนี้เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น อ่า อันนี้มีไฟนะ ก็จะเป็นพรมแล้วก็วางต้นไม้สักนิดนึง อันนี้ไม่ อันนี้ก็ผมวางสไตล์ของผมบวกกับ อ่า ในเรื่องการ์ตูนด้วยนะ อ่า อันนี้ก็เนี่ยครับ มันก็จะเป็นที่นั่ง อ่า อ่านหนังสือของโกฮังตอนเด็กกันนะ อ่า นะครับผม แต่ตอนโตนี่โกฮังไปอยู่ไหนแล้ว ไปอยู่กับซาตานกับวีเดลนะครับ ไปสร้างบ้านนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะ อันนี้ก็จริงๆไม่มีหรอกครับ อ่า อันนี้ก็วางสไตล์ผมนะ อันนี้ก็ตกแต่งสไตล์ผมเลยนะครับ อ่า อ่า โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็หนังสือก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ปรุงยานะครับ อ่า นี่ก็ เออ ประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้หายไปไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง มันหายได้ด้วยเหรอ โอ้โห เออ อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ อ่ะ เสกออกมาใหม่แล้ว ก็คือผมคิดซะว่าตรงนี้เป็น อ่า ดราก้อนบอลสี่ดาวแล้วกันนะครับ เออ เป็น คิดซะว่าเป็นลูกดราก้อนบอลแล้วกัน <laughs> เพราะว่าในเกมนี้มันไม่มีดราก้อนบอลน่ะ เออ นะครับ ก็ต้องลงมอดเอา อันนี้ก็เป็นพรมสีฟ้านี่ก็เป็นที่นั่ง หรือว่าอาจจะเป็นโซฟาตรงที่นอนของโกเทนนะครับ ในภาคซูเปอร์นะ ก็จะเห็นโกเทนนอนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นทีวีนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็โต๊ะครับ อ่า แล้วก็ตกแต่งของ อันนี้ก็ตู้หนังสือครับ อันนี้ก็ออกไปด้านนอก ก็จะมีแค่นี้นะครับผม อ่า โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมสร้างบ้านอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะสร้างให้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ